สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะเรายังคงวนเวียนอยู่กับสุเทพสิทธิค่ะรู้เหมือนว่าสุเทพจะโดนรุมกระหน่ำจากทุกๆฝ่ายจริงๆนะคะจากพวกที่เคยรักใคร่ใยดีกลมเกลียวกันรักกันนักรักกันหนาตอนนี้ใส่กันยังกับหมาค่ะไปดูกันก่อนค่ะ
มันดราม่าแล้วเดี๋ยวมือดับจะมีคนไปตรวจสอบบัตรโอ้
มึงทำให้เขาเดือดร้อนเห็นไหมเนี่ยมึงทำให้ผู้ใหญ่บ้านเดือดร้อนออกมาชี้แจงเพราะมึงไปท้าเขาถ้ามึงเบาสักนิดนึงเขาคงไม่ลงไปหรอกมึงไปท้าเขามันวุ่นวายกันไปหมดสุเทพอ่ะเดี๋ยวเราไงก็ให้ความเป็นธรรมด้วยลองฟังดู นะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกผิดก็ไปว่ากันนะครับตอนนี้นินามอยู่พื้นที่แล้วนะครับ
จะคนรู้สึกนะ ขอโทษ
นะครับเพื่อให้โอนของเงินเข้าบัญชีที่นี่แล้วก็ไปเบิกนะครับโดยตั้งมตินะครับคณะกรรมการวัดชาวบ้านนะครับไปเบิกมานะครับไม่ได้เฮ็ดแจกนะครับ ครับเฮ็ดด้วยความสุจริตนะครับรักบุญนะครับผู้ใดที่มีอคติกับบุญนะครับ บอกคนไหนสบายใจได้เลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ FC นะครับ
นะครับพี่ครับนี่ก็เป็นการชี้แจงแถลงของผู้ใหญ่บ้านนะครับนะซึ่งดูแลสำนักสงฆ์ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลบัญชีนี้อยู่นะครับไอประเด็นตรงนั้นนะครับคำร้องนะครับก็นะผู้ใหญ่บ้านแกก็ชี้แจงว่าเงินทุกบาททุกตังค์แกก็เอาไปทำหมดแต่ทีนี้มันมีประเด็นว่าทำไมไม่ทำคลิปชี้แจงแล้วก็มันมี FC บางคนนะครับที่โอนเข้าบัญชีสุเทพหรือเปล่าที่สังคมเขาสงสัยและสุเทพได้เอาไปให้ทางวัดทางสำนักสงฆ์หรือเปล่านี่คือสังคมเขาสงสัยเพราะฉะนั้นสุเทพก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับออกมาชี้แจงนะครับในประเด็นนี้นะครับส่วนเรื่องการตรวจสอบ นั่นก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ร้องนะครับอย่างนินามนะครับนินามก็ร้องนะครับ ก็ไปร้องเรียนก็ในเมื่อเราไม่ผิดเราก็ไม่ต้องไปดิ้นครับเราก็แค่นะครับให้เขาตรวจสอบอย่างที่ลุงพลพูดนะครับลุงพลบอกว่าก็ในเมื่อดีแล้วเขาตรวจสอบคำว่าดีแล้วของลุงพลนี้ความหมายก็คือว่าดีแล้วเขาตรวจสอบมันจะได้ทำให้เราขาวถ้าเราไม่ผิดจริงมันก็ทำให้เราขาวแต่ถ้าเราผิดจริงเราก็แค่รับโทษไปนะครับสังคมก็อาจจะ โจมตีเราแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่ลุงพลแกเห็นด้วยกับนินามคือมันก็ทำให้สุเทพนั่นแหละนะสุเทพอ่ะมึงก็ ใส่สะอาดนะครับถ้าตรวจสอบแล้วมันไม่พบว่าความผิดอะไรหรือว่าเงินบัญชีได้มาเท่าไหร่จ่ายอะไรไปบ้างซื้ออะไรบ้างทางวัดเขาก็ชี้แจง นะตรงนั้นไปส่วนมึงนี่คือต้องตรวจสอบมึงว่าบัญชีมึงเนี่ยมี FC เนี่ยโอนเข้าบัญชีมึงหรือเปล่าแล้วเงินถึงผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าแล้วเงินถึงวัดหรือเปล่านี่คือแค่ข้อตรงนี้แล้วก็สิ่งที่ FC เขาค้างคาใจคือเงินเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ควรที่จะมีการชี้แจงนะครับเพราะว่าคนก็ทำบุญไปเขาอยากรู้ว่าเงินที่เขาทำบุญไปเนี่ยมันตามวัตถุประสงค์นะครับทางที่ FC โอนให้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะเทพมึงไม่ต้องมาดิ้นตอนนี้ที่มันเกิดเรื่องทุกอย่างนี้คือสุเทพเนี่ยมันทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ออกไปท้าทายเขาออกไปอะไรเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็เป็นเพราะสุเทพออกไปท้าทายเขาออกไปท้าเขาออกไปว่าเขา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสุเทพผิดเต็มๆผิดยังไงสิครับไปท้าทายเขาให้ทางวัดให้ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเห็นไหมผู้ใหญ่บ้านต้องออกมาพูดเห็นไหมต้องออกมาชี้แจงเห็นไหมครับมันก็ทำให้เขาเดือดร้อนแหละหนึ่งนะครับทำให้ชาวบ้านทุกข์แหละ สาวนะครับทำให้พระเนี่ยที่ดูแลอยู่เนี่ยก็ต้องเครียดไปด้วยเพราะสุเทพคนเดียวเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเล่นโซเชียลต้องเล่นให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับโซเชียลเวลาเขาเล่นกลับสุเทพก็ต้องรับให้ได้แล้วกันรับให้ได้ตรงนี้นะ
ค่ะดิฉันอยากให้ดูความย้อนแย้งของไอ้พวกข้างไข่ข้างแคมไอ้พวยนะคะ กรณีสุเทพเนี่ยไล่บี้ ว่าสุเทพเนี่ย ไปท้าทายให้นิรนามไปฟ้องร้องไปร้องเรียนแล้วเลยทำให้วัดให้พระให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนถ้าสุเทพทำคลิปชี้แจงตั้งแต่ต้นไม่ไปท้าทายเขานิรนามก็คงไม่ไปร้องเรียนไม่ไปอะไรเพราะทุกอย่างกระจ่าง จำตอนกรณีสำนักพุทธได้ไหมคะวัดบ้านเดือ ทุกคนบอกว่าอียานทำให้พระทำให้อะไรต้องเดือดร้อนเพราะไปร้องเรียนดิฉันถามไอ้อนุวัฒน์ก็ไม่ตอบไอ้พวยก็ไม่ตอบอีถงอีเถิกทุกคนก็บอกว่ามึงอยากรู้มึงก็ไปถามเอาเองสิ แทนที่จะทำคลิปชี้แจงหรือจะพูดออกมาชี้แจงอะไรให้ ครบถ้วนกระบวนความแจงมาดิฉันถามก็ไม่ตอบ ท้าทายให้ไปร้องเรียนพอดิฉันไปร้องเรียนสำนักพุทธด่ากันใหญ่เลยวุ้ยเนี่ยทำให้พระเจ้าเขาเดือดร้อน เงินก็ไม่ใช่เงินทำบุญของพวกมึงมึงมาเดือดร้อนอะไรด้วย กรณีเดียวกันกับของสุเทพเลยค่ะ เงินก็ไม่ใช่ของไอ้ขาหมูของใครของไอ้พวยทั้งนั้นเป็นเงิน FC ของสุเทพที่เขาทำบุญร่วมด้วย อยากทำซุ้มประตูวัดร่วมกับวัดที่สำนักสงฆ์ที่อยู่แถวบ้านสุเทพนั่น พวกคุณก็ไปบอกว่าเป็นความผิดของเขาที่เขาไปท้าทาย ให้ร้องเรียนพอโดนร้องเรียนเลยทำให้วัดกลายเป็นสุเทพผิด เพราะสุเทพท้าทายแต่ตอนไอ้พวยกับอนุวัฒน์ท้าทายเนี่ยไม่ผิด คนผิดคือคนร้องเรียน แล้วยังมีหน้ามาพูดว่า ไอ้เงิน ที่เขาสงสัยกันเนี่ยวัดก็ต้องมาชี้แจงสิว่าเอาไปใช้อะไรทำไมเขาถามก็ต้องชี้แจงเขาสิ ถ้าไม่ชี้แจงวัดก็ผิด มันแปลกไหมคะว่าพวกนี้ทำอะไรทุกอย่างอะไรที่เกี่ยวข้องกับไอ้พวยไอ้พวยทำทุกอย่างถูกหมดใครไปร้องเรียนไอ้พวยเนี่ยพวกนั้นเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดี แต่พอพวกไอ้พวยไปร้องเรียนใครอุ้ยเป็นการทำดีไอ้พวยสนับสนุนจะต้องชี้แจงให้หมดมลทินต้องชี้แจงนะ ไม่ผิดจะไปกลัวอะไรจะไปดิ้นทำไม แล้วตอนพวกมึงตอนวัดบ้านเดือดิ้นกันชิบหายถึงขนาดยกพลไปล้อมกรอบเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเนี่ยคิดดูสิ จนเขาไม่กล้าไป ตรวจสอบข้อมูลที่วัดต้องใช้ให้วิธีการส่งเอกสารมาเพราะไม่รู้ว่าจะไปเจอพวกอันธพาลพวกหมาทั้งหลายเนี่ยไปรุมกัดเขาอีกหรือเปล่า ที่พวกคุณดิ้นกันชิบหายไม่ผิดจะดิ้นทำไมอะ จริงไหม ออกมาโวยวายท่านู้นท่านี้แล้วนี่บอกว่า นี่ผู้ใหญ่บ้านเขาออกมาชี้แจงแล้วว่านี่เขาได้เงินมาตรงนี้เขาไปทำต้นการทุกบาททุกสตางค์ตรวจสอบได้เอาไปให้วัดทั้งหมด เปลี่ยนมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่เขาสงสัยว่ามีเงินเข้าบัญชีสุเทพโดยตรงสุเทพเอาไปให้วัดหรือเปล่า FC บางคนโอนให้เข้าสุเทพสุเทพได้เอาไปให้วัดหรือเปล่า อีตอนพวกมึงทำเดินแสวงบาปกันน่ะ ให้ FC ให้ยูทูบเบอร์ทุกคนขึ้นไลฟ์แล้วก็ชักชวนให้ FC ทำบุญโอนเงินเข้าบัญชียูทูบเบอร์และเอามาติดต้นกันพอคนเขาถามว่า เงินเข้าบัญชียูทูบเบอร์เท่าไหร่มีการแจกแจงไหมติดต้นกันเท่าไหร่ มีครบไหมนับได้ครบถ้วนไหมโอ้โหไอ้พวกบาปกรรมไอ้พวกอย่างนั้นอย่างนี้ลุงเขาทำโปร่งใสลุงเขาไม่ได้แตะเงิน พอคนถามขึ้นมา โวยวาย ว่าเป็นพวกบาปเป็นพวกปอบ ที่คอยกระเฮี้ยนกระหือรือคอยจะจับผิดลุงแล้วที่อย่างนี้คุณเห็นไหม มีเงินโอนเข้าบัญชีสุเทพโดยตรงหรือเปล่าเอาไปให้วัดหรือเปล่าสุเทพต้องออกมาชี้แจงสิลุงมึงยังไม่เคยชี้แจงเลย ไม่พูดจักคำหนึ่ง ตอนนี้มีกฐิน9 วัด เห็นมีเงินติดต้นกันไอ้พวยควักเอามาติดนั่นก็คือมีคนโอนเงินเข้าบัญชียูทูบเบอร์หรือบัญชีไอ้พวยโดยตรง ต้องคิดอย่างนี้แหละว่า เอามาติดครบหรือเปล่าไอ้อุทัยก็ยังบอกว่า เงินเอามาติดต้นกันติดครบหรือเปล่าเม้มไว้หรือเปล่านี่ก็เหมือนกันค่ะเอามาติดครบหรือเปล่าเม้มไว้หรือเปล่า ใครจะไปรู้คุณไม่ได้มีการแจ้งหรือว่า FC ไม่เอาสลิปมาให้ดูวันนี้ FC โอนมาให้1,000นะครับนี่ครับสลิปครับนี่ครับผมติดต้นกันแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญอย่างพวกคุณเนี่ยเอาไปติดต้นกันกันอย่างเงี้ยกลางคืนก็เก็บเนี่ย เราจะมองได้ว่ากลางคืนพวกมึงแอบมาปลดเงินไปหรือเปล่า รุ่งเช้าเอามาวน ติดใหม่ว่านี่ครับวันนี้มีคนนี้อย่างนั้นทำได้หรือเปล่าตรวจสอบได้ไหมพวกคุณก็ไม่เคยโปร่งใสค่ะ แต่ทุกอย่างที่คุณคิดกับสุเทพเนี่ยเป็นอะไรที่พอละคนอื่นเขาคิดกับพวกคุณแล้วพวกคุณบอกว่าเลวไอ้เลวไอ้เลวก็จะทำบุญเงินก็ไม่ใช่ของมึงนี่เงินก็ไม่ใช่ของพวกมึงเหมือนกันค่ะถ้าจะตรวจสอบว่าสุเทพ IEFC E ดอกตัวไหนนี่นะคะที่สงสัยว่าสุเทพ ตัวเองโอนเงินไปให้สุเทพคนนั้นคือผู้เสียหายคุณต้องไปร้องเรียนเองค่ะ ไม่ใช่ให้ไอ้นิรนามไปนั่งร้องเรียนมันเป็นผู้เสียหายมันโอนเงินไปเหรอ มันมีสิทธิ์อะไร ถ้าคนคิดว่า สุเทพโกงมีการโอนเข้าบัญชีไปให้สุเทพและบอกสุเทพว่าให้ไปให้วัดสุเทพไม่ได้เอาให้วัดนั่นคือสุเทพช่อโกง แบบนั้นไอ้คนที่โอนเข้าไปเนี่ย ต้องไปแจ้งความค่ะคนไหนไออีตัวไหนล่ะ ที่สงสัยว่าสุเทพฉันโอนไปให้สุเทพสุเทพเอาไปวัดหรือเปล่าโผล่หูออกมาสิคะนี่ไม่กล้าโผล่หัวโผล่หอยกันออกมาเลย มีแต่ลุมสกรรมสุเทพกันเพราะอิจฉาว่าไอ้สุเทพเนี่ย ไม่ได้อวยไอ้พวยแล้วก็ยังทำมาหากินได้ดียังมี FC รักอยู่ พวกคุณก็เลยรุมถล่มเขา และพยายามที่จะให้ไอ้พวยออกมาถล่มด้วยแต่บอกเลยนะว่าเกมนี้ไอ้พวยออกมาด่าสุเทพเมื่อไหร่ไอ้พวยชิบหายเมื่อนั้นค่ะ รับรองเลยว่าสิ่งที่สุเทพรู้ที่อยู่ในนานนั้นมันจะหลุดออกมาหมด ให้ไอ้พวยออกมาด่าสิอยากดูเหมือนกัน ว่าจะกล้าไหมไอ้พวยน่ะให้อีเถิกก็ได้ออกมาด่าอีเถิกมันปากดีไม่ใช่เหรอ ก็จะได้รู้กันไป ว่าข้างในเนี่ยมันหมกเม็ดอะไรกันไปบ้างไอ้ตอนที่พวกมึงไปเดินแสวงบุญนะมึงหมกเม็ดอะไรอย่าลืมว่าสุเทพมันไปเดินด้วยมันก็ต้องรู้ทุกอย่าง ว่าใครทำอะไรยังไง มันต้องรู้หมดค่ะ แล้วถ้าคุณด่ามันแล้วก็มันจะเก็บไปทำพ่อมึงเหรอ จริงไหมคะ จริงไหม สุเทพรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร เกมเนี้ยคุณลุงสุเทพยังไงก็ไม่ได้หรอกยิ่งด่าสุเทพยิ่งมีคอนเทนต์ยิ่งลุมสุเทพยิ่งได้ความสงสาร สุเทพจะกลายเป็นไชย์พล 2ได้รับความสงสารเมตตาจาก FC ว่าไม่เคยด่าลุงด่าป้าแต่กลับโดนลุมสกรรมโดนลุมอิจฉาริษยา เอาเลยค่ะลุมด่าสุเทพเลยชัยชนะของสุเทพอยู่แค่เอื้อม ดิฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกมันจะทำอะไรกันเพียงแต่สนใจตรรกะ ทุเรศทุเรศของพวกมันมาชี้ช่องให้เห็นว่าการกระทำแบบนี้การโอนเงินเข้าบัญชียูทูบเบอร์ แล้วยูทูบเบอร์อาจจะเม้มได้ไม่เอาไปติดต้นกันมันทำให้เห็นว่าพวกมึงเคยทำใช่ไหม ตอนที่มึงทำกฐินแต่ละวัดแต่ละวัดกันเนี่ยตอนที่มึงเดินแสวงบาปกันเนี่ยพวกมึงเคยเม้มเงินที่โอนเข้าบัญชียูทูบเบอร์และไม่ได้เอาไปติดต้นกันใช่ไหม มึงเคยทำมึงเลยระแวงคนอื่นมึงเลยรู้ใช่ไหม